ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทูเคิลเผยไม่ได้คุยกับเดมเบเล่บ่อยอย่างที่หลายคนเข้าใจ เดมเบเล่หมดอนาคตกับบาร์เซโลนาเป็นที่แน่นอนแล้ว หลังจากเจ้าตัวไม่สามารถหาข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับอาซูกราน่าได้ จนถึงขั้นที่ผู้บริหารของทีมดังแห่งถิ่นคัมป์นูบอกเองว่าจะพยายามโละเขาให้ได้ภายในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ เพราะหากรอจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้ก็จะกลายเป็นว่าเขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว ทั้งนี้ว่ากันว่าเชลซีคือหนึ่งในทีมที่แอบเหล่เจ้าตัวอยู่ โดยเดิมทีทูเคิลก็เคยร่วมงานกับเขามาบ้างในตอนที่ทั้งคู่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ซึ่งล่าสุดกุนซือชาวเยอรมันบอกว่าส่วนตัวแล้วมองว่าเดมเบเล่เป็นนักเตะที่ดี แต่ระบุว่าทุกวันนี้ไม่ได้ติดต่อกับอีกฝ่ายบ่อยๆ เหมือนที่หลายคนเข้าใจกัน ทูเคิลเผยว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆ และผมก็โชคดีที่เคยมีโอกาสได้จับเขาซ้อมตอนที่ผมอยู่กับดอร์ทมุนด์ เราได้ร่วมงานกันแค่ปีเดียว เราน่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันมากกว่านั้น แต่ผมเองจำเป็นต้องบอกลาทีม เขาเองก็เช่นกัน ยังไงก็ตามผมบอกเลยว่าเราไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันมากนัก เราเคยเจอกันอยู่บ้างตอนที่เขาไปเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส ในตอนที่ผมคุมปารีสอยู่ เราส่งข้อความหากันอยู่บ้างนิดหน่อย ผมเลยไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนัก ดังนั้นมันจะเป็นการดีกว่าที่ผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังจอมแกร่งของเชลซี แย้มอาจเลือกปักหลักอยู่กับทีมต่อไปด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังมีความสุขดีกับชีวิตในลอนดอน กองหลังทีมชาติเยอรมนีกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในซัมเมอร์นี้ ทำให้สามารถเจรจาย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวกับสโมสรอื่นได้อย่างอิสระตั้งแต่เดือนนี้ ท่ามกลางข่าวได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปารีสแซงต์แชร์กแมง เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก และยูเวนตุส ก่อนหน้านี้คาดกันว่าปราการหลังวัย ยี่สิบแปด ปีจะอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่อนข้างแน่ แต่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป มีการพูดคุยระหว่างผมกับสโมสรและนั่นคือทุกสิ่งที่คุณต้องรู้ คุณต้องคิดถึงครอบครัวของคุณเองด้วย ลูกๆของผมเกิดที่นี่ในกรุงลอนดอน ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าครอบครัวของผมรู้สึกดีมากกับชีวิตที่นี่ ส่วนเรื่องอื่นๆขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่น ซึ่งเราต้องมารอดูกันว่าในท้ายที่สุดแล้ว เราจะได้ทำงานร่วมกันหรือไม่ อดีตกองหลังโรม่ากล่าว กฎยืมตัวใหม่กระทบเชลซีแค่ไหน แฟนๆเชลซีคงรู้สึกหวั่นใจไม่น้อยเมื่อทราบว่าฟีฟ่ากำลังจะบังคับใช้กฎที่ว่าด้วยโควต้าการยืมตัว เพราะแค่ในฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียวพวกเขาปล่อยยืมผู้เล่นทั้งจากอะคาเดมี่และจากทีมชุดใหญ่ไปมากถึง ยี่สิบสอง รายด้วยกัน หรืออันที่จริงก็ ยี่สิบเอ็ด แล้ว เพราะเคนเนดีเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากฟลาเมโกหลังถูกต้นสังกัดยกเลิกสัญญายืมตัว เพื่อมา standby เป็น backup เพราะทีมเพิ่งจะเสียรีซ เจมส์และเบนชิเวลไปให้กับอาการบาดเจ็บ แต่ความจริงแล้วมันเป็นคนละเรื่องเลย เพราะกฎดังกล่าวยกเว้นไม่นับผู้เล่นโฮมโกรนและผู้เล่นที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีด้วย ซึ่งจากจำนวนทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนที่ยังคงเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่นอกสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้น มีคนที่เข้าข่ายดังกล่าวถึง สิบสี่ รายด้วยกัน โดยที่เหลือก็จะมีเพียงเอธาน เอ็มปาดู ซึ่งอยู่กับเวเนเซียในอิตาลีที่ปีนี้จะอายุ ยี่สิบสอง ปี จึงยังไม่เข้าข่ายไปก่อนในตอนนี้ จึงเหลือเพียงแต่เอเมอร์สัน มิชชี่บัสโซยี ตีมูเอบากาโยโก แดนนี่ดริงวอเตอร์ บาบารามาน และแมตต์มีอัสกาเท่านั้น แต่จนกว่าจะมีการจำกัดโควต้ายืมในประเทศ ดริงวอเตอร์และบาบาที่อยู่ระหว่างการยืมตัวที่เรดดิ้ง จึงเป็นอีกสองคนที่ไม่เข้าข่ายเช่นกัน อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนการสะกิดเบาๆให้เชลซีเริ่มพิจารณาปรับเปลี่ยนโครงสร้างการเสริมทัพของทีมเยาวชนสโมสรบ้างเหมือนกันแหละ เจมี่ คาร์เกอร์เชื่อว่าโรเมลู ลูกากูคือระเบิดเวลาในห้องแต่งตัวของเชลซีและยังเป็นนักเตะคนเดิมเหมือนที่เคยเป็นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานจากเดลิเมล ทีมสิงห์บลูตัดสินใจทุ่มเงินกว่า เก้าสิบแปด ล้านปอนด์เพื่อดึงดาวยิงวัย ยี่สิบแปด ปีกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าตัวประสบความสำเร็จกับอินเตอร์มิลานด้วยการพาทีมคว้าแชมป์เกาเชโอเซเรียได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตามลูกากูกลับโชว์ฟอร์มไม่ออกโดยยิงไปเพียง ห้า ประตูจากการลงสนาม สิบห้า นัดในฟุตบอลลีกและทำได้ทั้งหมด แปด ประตูจาก ยี่สิบ นัดในทุกรายการ พร้อมกับมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมหลังจากที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาคิดถึงการกลับไปเล่นในอิตาลี คาร์เกอร์ได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้ในคอลัมน์ส่วนตัวใน เดอะเทเลกราฟ โดยเชื่อว่ากองหน้าเชลซียังคงเป็นคนเดิมเหมือนตอนที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งไม่ประสบความสำเร็จนัก และจากสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาเหมือนระเบิดเวลาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ตอนที่ลูกากูเซ็นสัญญากับเชลซีนั้นหลายคนเห็นตรงกันว่าเขาเป็นผู้เล่นที่แตกต่างจากตอนที่เคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดแต่หลังจากนั้น หก เดือนสิ่งเดียวที่ได้เห็นในการกลับมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็คือเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น กล่าวกันว่าการที่เขาได้ร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานั้นได้ยกระดับการเล่นของลูกากูอย่างมีชั้นเชิงแต่ตอนนี้โธมัส ทูเคิ่ลกำลังอยู่กับกองหน้าคนเดิมที่ทำให้แมนยูไนเต็ดหมดความอดทนและขายเขาให้กับอินเตอร์มิลานมาแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ามันช่วยไม่ได้ที่ผมจะคิดว่ามีระเบิดเวลาอยู่ในห้องแต่งตัวของเชลซีซึ่งนักเตะและสโมสรต่างหมดความอดทนซึ่งกันและกันความขุ่นเคืองในบทสัมภาษณ์ที่ลูกากูให้กับสื่ออิตาลีนั้นเป็นการบ่งบอกถึงนัยยะบางอย่างที่อาจจะมาถึงในไม่ช้า พบกันอีกครั้ง เชลซีเตรียมเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ถือเป็นการเจอกันสามเกมในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย แต่ฝั่งสิงห์บลูเองก็เพราะความมั่นใจหลังคว้าชัยชนะมาทั้งเหย้าและเยือนในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศและผ่านเข้าไปชิงถ้วยโดยจะเจอกับ Liverpool ปลายเดือนกุมภาพันธ์ สถานการณ์ในลีกตอนนี้ของฝั่งสีน้ำเงินต้องบอกว่าอาจจะต้องทำใจกันแล้วว่าการจะไปถึงแชมเปี้ยนลีกคงเป็นไปไม่ได้ยาก การไปถึงแชมเปี้ยนลีกคงเป็นไปได้ยากหลังโดนแมนซิตี้ทิ้งห่าง สิบสอง คะแนนแถมยังแข่งมากกว่าอีกหนึ่งเกมด้วย ถึงกระนั้นทีมของโธมัส ทูเคิ่ลยังต้องเดินหน้ากันต่อกับช่วงเวลาที่เหลืออีกเกือบครึ่งซีซั่นอย่างน้อยก็ต้องรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอาไว้ให้ได้ ที่สำคัญเกมนี้ยังเป็นลอนดอนดาร์บี้และชัยชนะเกมนี้ก็จะเป็นการตัดแต้มคู่แข่งไปในตัวอีกด้วย ชัยชนะเกมเดียวจากเจ็ดเกมหลังลบแปดคะแนนจากยี่สิบเอ็ดแต้มเต็มตรงข้ามกับสเปอร์ที่กดไปยี่สิบคะแนนทำให้ช่องว่างระหว่างทั้งคู่เหลือแค่แปดคะแนนแล้ว เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องสามคะแนนเท่านั้นการพบกันนับตั้งแต่แพ้สามเกมติดต่อกันในการเจอกันในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ตอนนี้เชลซีไม่แพ้ในการเจอกับสเปอร์มาแล้วสิบเกมติดต่อกันรวมทุกรายการโดยแบ่งเป็นชนะแปดเสมอสอง โดยในจำนวนนี้ไม่รวมเกมที่จบลงด้วยการยิงจุดโทษ โดยเฉพาะในซีซั่นนี้ที่ทีมคว้าชัยชนะรวดทั้งสามเกมที่เจอกันเกิดขึ้นในลีกหนึ่งเกมและล่าสุดในคาราบาวคัพสองเกมซึ่งทีมทำได้หกประตูและไม่เสียประตูเลย และจากชัยชนะในเกมล่าสุดที่เจอกันในบอลถ้วยนั้นทำให้เชลซีแพ้แค่เกมเดียวจากสามสิบหกเกมหลังทุกรายการที่เจอกับสเปอร์ โดยชนะยี่สิบสามและเสมอสิบสอง นอกจากนี้สิงห์บลูเก็บชัยชนะเหนือสเปอร์ไปแล้วถึงสามสิบสองเกมในพรีเมียร์ลีกมากกว่าทุกทีมเลยแถมไก่เดือยทองเสียประตูให้กับเชลซีไปแล้วหนึ่งร้อยหกลูกมากกว่าคู่แข่งทุกทีมด้วย ขณะเดียวกันสเปอร์ก็ยิงไม่ได้ในห้าเกมหลังที่เจอกับเชลซีในทุกรายการ ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยยิงไม่ได้ถึงหกลูกมาก่อนในประวัติศาสตร์ยามเจอกันมาก่อน สถิติของเชลซี โธมัส ทูเคิ่ลจะคุมทีมเชลซีครบหนึ่งปีในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเกมกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ก็เปรียบเสมือนการคุมทีมครบรอบหนึ่งปีไปไกลๆเหมือนกัน ตลอด ยี่สิบสาม เกมของซีซั่นนี้ทางสิงห์บลูยังไม่เคยตามหลังคู่แข่งหลังผ่านครึ่งเวลาแรกมาก่อน โดยทีมแพ้เพียงสองเกมจาก ยี่สิบหก นัดหลังสุดทุกรายการ อย่างไรก็ตามทีมทำแต้มหล่นไปถึง สิบสาม คะแนนในเกมที่ออกนำคู่แข่งไปก่อน ถือว่าเยอะทีเดียวเมื่อมองว่านี่คือทีมระดับหัวแถวของลีก แต่ก็เข้าใจได้เมื่อมองจากการลงสนามอันต่อเนื่องของทีมในช่วงที่ผ่านมา โดยนับตั้งแต่ผ่านช่วงเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายน ทีมลงเล่นมากถึง สิบแปด เกมทุกรายการ มากกว่าทุกทีมในช่วงเวลาเดียวกันเลย ในขณะที่สเปอร์ลงเล่นไปแค่ สิบสี่ เกมเท่านั้น แต่ก็มีสถิติที่น่าสนใจในเกมวันอาทิตย์นี้ ซึ่งหากเชลซีสามารถเก็บชัยชนะได้ พวกเขาจะเป็นทีมแรกที่เก็บได้ถึง ห้าร้อย คะแนน จากเกมลอนดอนดาร์บี้ในเกมพรีเมียร์ลีกเลย สถิติของสเปอร์ อันโตนิโอคอนเต้คุมสเปอร์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกยังไม่แพ้เลยตลอด เก้า เกม โดยชนะ หก เสมอ สาม เป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้จัดการทีมไก่เดือยทอง คนล่าสุดทีมสเปอร์แพ้เกมลีกต้องย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคม โดยทีมแพ้คาบ้านให้กับแมนยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสาม สมัยที่นูโน่ เอสปิโตซานโตคุมทีมอยู่ แฮร์รี่ เคนที่ทำประตูได้ในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ถือเป็นการทำประตูที่ สองร้อยห้าสิบ ในอาชีพทุกรายการ ทั้งกับสเปอร์ รวมถึงสมัยที่เล่นด้วยสัญญายืมตัวกับเลตันโอเรียน มิลวอลและเลสเตอร์ซิตี้ด้วย อันโตนิโอคอนเต้พาทีมเก็บถึง สิบเอ็ด คะแนนในเกมที่โดนคู่แข่งออกนำไปก่อน ล่าสุดก็โกงความตายในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ที่รัว สอง ประตูในช่วงทดเจ็บ เอาชนะไป สามต่อสอง อย่างยอดเยี่ยม ถึงกระนั้น ห้าจากหก เกมที่ทีมแพ้ในการไปเล่นนอกบ้านในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นในการเล่นในลอนดอนดาร์บี้นี่แหละ นอกจากนี้สเปอร์ยังไม่ชนะเลยใน สิบสาม เกมหลังที่ออกไปเยือนในพรีเมียร์ลีกยามที่เจอกับทีมที่อยู่ใน top four ของตารางด้วย ส่วนอันโตนิโอคอนเต้มีสถิติคุมทีมเจอกับเชลซีอยู่ที่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สอง ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินในเกมนี้จะเป็นพอเทียนี่ ส่วนผู้ตัดสินห้อง วี เอ อาร์ ก็คือดาเรนอิงแลนด์ สำหรับเทียนี่จะลงทำหน้าที่ในเกมลอนดอนดาร์บี้เป็นหนที่สามในเกมนี้ ซึ่งสองเกมก่อนหน้านี้คือการทำหน้าที่ในเกมของสิงห์บลูทั้งสองนัดเลย นัดแรกคือเกมบุกชนะอาร์เซนอลสองต่อศูนย์เมื่อเดือนสิงหาคม ส่วนอีกเกมคือนัดที่ทั้งคู่เจอกันในนัดแรกที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมที่ทีมของโธมัส ทูเคิ่ลชนะสามต่อศูนย์นั่นเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ